เอาล่ะ วันนี้เราจะมารีวิวล่าเถียวละกัน ขนมยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นจีนลามมายันวัยรุ่นไทย เรามาชิมกันสิว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง หยิบมาหมดนี่แหละ มีหลายแบบเลย ไปค่ะ นี่นะคะมีทั้งหมด ห้า แบบนะคะ แบบแรกเลยจะเป็นแบบเส้นฝอยๆ มันคือขนมฟองที่ทำมาจากฟองเต้าหู้แหละทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแท่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบชิ้นแบนๆ อ่า ข้างบนนี้จะเป็นวันที่ผลิตนะ ล็อตสิบวันที่เดือนวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแท่ง อ่า เล็กๆ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นใหญ่เบิ่มๆ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเนาะ ไป ชิมกัน ปิ้ง นี่ค่ะเทคมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม กลิ่นดีนะ กลิ่นแบบเหมือนรสกลิ่นเผ็ดนำมาก่อนเลย อ่ะ ชิมแบบแรกเลยแบบแท่งเล็กๆ พอดีคำ อืม ก็มันเคี้ยวง่าย อร่อยนะ หวานหวานเผ็ดเผ็ด ลองแบบนี้สิ แบนๆ อืม รสชาติไม่ต่างกันเลย แต่ texture มันต่างกันนะ มัน มันบอกไม่ถูก มันก็อร่อยทั้งสองแบบ อันแบบที่สามสิ นี่เป็นแบบฝอยๆ โอ้ย อันนี้ก็อร่อยอะ คือมันรสชาติไม่ต่างกันอะ แต่ความอร่อยมันต่างกันอะทุกคนเข้าใจไหม แบบตัว texture มันต่างกันอะ อันนี้หน่อยสิ โอ้ย อันนี้ต้องเคี้ยวหน่อยนะ มันแบบ ถ้าใครชอบความพยายามในการกินอะ ได้ใช้พลังงานกล้ามฟันเนี่ย มันแบบ เออ มันต้องเคี้ยวอะอันเนี้ย อ่ะ อันใหญ่เลยอะ เออ รสชาติไม่ต่างกัน หวานหวานเผ็ดเผ็ด ต้องใช้พลังในการเคี้ยวหน่อย ถ้าใครชอบแบบชอบกัดชอบอะไรอย่างเงี้ย แบบแท่งยาวกับแบบชิ้นใหญ่เหมาะค่ะ